อันนี้คือส่วนเนื้อซี่โครงคือเนื้อน่องอันนี้กระดูกนะเนี่ยพี่กระดูก
เนื้อซี่โครง อันนี้เนื้อซี่โครง
เลื่อยมา
ส่วนที่ติดกับซี่โครงนะทำไมเป็นมันล่ะ
ก็มันอยู่ส่วนปลายแล้วไงพี่ ก็ส่วนปลายไงพี่ก็เลยเอามากินกันแต่ว่าเดี๋ยวเราก็เลาะมันออกนิดหนึ่ง
ก็คือ มันกินไม่ได้เหรอ
มันกินได้แต่ว่าถ้ากินหมดนี่มันก็เลี่ยนอันนี้ก็เนื้อซี่โครง
แต่มัน
แต่ยังไม่ได้เลาะ แล้วก็มีสันนอกแต่สันนอกเดี๋ยวเรากินทีหลังอันนี้พี่คันย่าสันสะโพก
สันสะโพก
อะไรย่านะ
พี่คันย่า
พี่คันย่า
ใช่สันสะโพก
อันนี้เราพี่คันย่าชัดๆนะ
ที่ขยะ ที่เด็ด เป็นเนื้อซี่โครงนะ
นี่เลยจานหมูครับ
นี่แหละครับอาจารย์มาแล้วนี่
นี่ไงอ๋อนี่ตัดเอามันออก อันนี้จิ้มแจ่วเป็น
เดี๋ยวขม
แจ่วขมบ้านเรา
ใช่
ไม่โอเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ก็175ไง
โหละโหละ
เลิกเล่นแล็กแล้วเหรอ
อืม ปวดหัว
ดีชิ้นส่วนของอะไร อ๋อนี่มีซี่โครงใช่ไหม
เนื้อ ร่องซี่โครงครับยังมีกระดูก
ซี่โครง ติดตรงนี้เป็นเนื้อเนาะ
กินแบบแท้
แต่มันอาการเป็นไง
ฟินเลยพี่ นุ่มมาก
นุ่มนะนุ่ม
นุ่ม